สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปดูการฉีดวัคซีนเข็มที่สองของเรานะคะ ซึ่งเข็มที่สองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูกันเลยนะคะ ซึ่งรอบสองเนี่ยเราจะไม่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนการฉีดนะคะ เพราะว่าก็ไปฉีดที่เดิมแล้วก็ขั้นตอนอะไรก็คล้ายๆเดิมนะคะ ก็จะถ่ายมาแค่บางมุมบางช่วงเท่านั้นนะคะ วันที่ไปฉีดวัคซีนรอบสองเนี่ยนะคะ คนจะเยอะกว่ารอบแรกนะคะ คิว number ของเราก็อยู่ที่ คิว number นี้นะคะ แต่ว่าเขาจัดการได้เร็วมากเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าโอ้โหต้องรอนานมากๆเลย แต่ว่าจริงๆแล้วก็แป๊บเดียวก็เข้าไปฉีด ช่วงระหว่างรอเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาถามเหมือนเดิม
มีอาการแพ้ยาไหมแพ้อาหารไหม มีการรักษาโรคมะเร็งอยู่หรือเปล่า มีไข้ก่อนที่จะมาฉีดช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่ หรือฉีดวัคซีนป้องกันโรคอื่นๆ ก่อน สิบสี่ วันที่จะมาฉีดหรือเปล่า มีรอบเดือนครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่
ถามเหมือนเหมือนครั้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าไปในห้องฉีด แต่สำหรับรอบนี้นะคะ ก็คือเจอคุณหมอมือหนักนิดนึงนะคะ หลังจากฉีดเสร็จเนี่ยก็มีเลือดออกนะคะ แล้วเป็นคนที่แบบว่าเลือดออกง่าย แล้วก็ หยุดยากด้วยนะคะ คนฉีดเนี่ยเขาก็จะตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็ตกใจ เขาก็ตกใจ สำลีซับเลือดนะประมาณสองชิ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ชุ่มนะคะ คือพอซับรอบแรกแล้วเขาก็คงนึกว่ามันแบบจะหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเอาออกพอเขาเอาสำลีออกเนี่ยมันก็ยังไหลอยู่เขาก็เลยซับอีกรอบนึงนะคะ พอเขาดูแล้วว่ามันไม่ได้แบบไหลแบบกระฉูดเยอะมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาพลาสเตอร์มาปิดให้นะคะ แล้วก็ เสร็จจากขั้นตอนการฉีดก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ไปนั่งที่ห้องรอดูอาการนะคะ ประมาณ สามสิบ นาที ก็ไม่มีอาการอะไรก็แค่หน่วงๆที่แขนเหมือนฉีดวัคซีนฉีดอะไรปกติทั่วไปนะ ตอนกลางคืนน่ะดึกๆก็รู้สึกเหมือน รู้สึกเหมือนจะมีอาการแต่ก็ไม่มีนะคะ พอตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะคะ เริ่มแปลกๆแล้ว อยากนอน อยากห่มผ้าหนาว ลองเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดอุณหภูมิ โอ้โหค่ะ สามสิบเจ็ด กว่านะคะ ก็สรุปคือมีไข้นะคะ กินยา พอหลังจากกินยาจะรู้สึกดีขึ้นแล้วพอเหมือนตัวยาหมดฤทธิ์เนี่ยก็จะรู้สึกหนาวอีก สองสาม ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วกินอีกค่ะ กินอีกเม็ดนึง ช่วงเช้าของอีกวันนึงอ่ะยังไม่ดีเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกเหมือนเหมือนจะหนาวขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ได้กินยาแล้วนะคะ เคยได้ยินคนพูดกันนะคะว่าคนที่ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการไข้ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีอาการตามที่เขาบอกนะคะอันนี้ก็ถือว่ามีอาการน้อยนะคะ เพราะว่าเพื่อนของสามีเนี่ยเป็นหนักเลยอะค่ะ เป็น สามสี่ วันของเราโชคดีก็คือแค่ประมาณหนึ่งวันนะ ตอนนี้เราก็ฉีดครบทั้งสองเข็มแล้วนะคะ ที่สิงคโปร์จะไม่ได้ให้เป็นบัตรเหมือนที่ประเทศอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ แบบนี้มาให้นะคะ ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ฉีดวัคซีนนะคะ โดสที่หนึ่งเนี่ย ฉีดวัคซีนของแบรนด์อะไรนะคะ ของเราก็ฉีดของโมเดอร์นานะคะแล้วก็ฉีดวันที่เท่าไหร่ ฉีดที่ไหนนะคะ แล้วก็โดสที่สองก็ก็เหมือนกันนะคะ โมเดอร์นา วันที่เท่าไหร่แล้วก็ฉีดที่ไหนข้อมูลก็จะอยู่ในนี้นะคะ สรุปก็คือฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ นอกจากเป็นไข้นิดหน่อย สามสิบเจ็ด องศานอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปฉีดนะคะ แนะนำให้ไปฉีดไว้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าฉีดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราได้รับเชื้อโควิดมาเนี่ย การรักษาก็จะง่ายขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปฉีดกันนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับการไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองของเรานะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็จะมีหน้ากากแจกนะคะ เป็นหน้ากากอนามัยแบบผ้า แล้วก็เจลล้างมือ เป็นแบบใช้แล้วทิ้งอะค่ะ รอบแรกก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นแบบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งหมดกล่องหนึ่งก็มีห้าสิบ ห้าสิบอัน แล้วก็รอบสองเท่ากันนะคะ ก็มีห้าสิบอันเหมือนกัน แต่ว่าคนละยี่ห้อแค่นั้นเอง